ที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ ร้องมันทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไป
สวัสดีค่ะ
ครูต่ายค่ะ
ดรบัวค่ะยกอนะจ๊ะ
โอ้โหด็อกเตอร์นะคะ วันนี้มาแบบด็อกเตอร์นะคะทำไมจัดเต็มทำไมเราคึกกันขนาดนี้คะเนี่ย
โอ้ยครูตายไม่รู้ซะแล้วนี่เป็นสัปดาห์วิทยาศาสตร์ครูตาย
มีงานอะไรคะ สัปดาห์วิทยาศาสตร์ กิจกรรมวันวิทยา
กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ ซึ่งกิจกรรมวิทยาศาสตร์ของเราในปีนี้นะคะ เราจะจัดในรูปแบบออนไลน์ โดยกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนูปถัมภ์
แล้วกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ที่ว่าค่ะ มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
กิจกรรมต่างๆของเรามีดังนี้ค่ะ
โอ้โห มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ และก็สำหรับกิจกรรมของเรานะคะที่อยู่ในห้วงเวลาวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ก็มีเกียรติบัตรแล้วก็ของรางวัลต่างๆ มากมายรอคุณอยู่ สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะ
อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกับพวกเราเยอะๆนะคะ
แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบายค่ะ